อยากจะลบโพสต์ลบแท็กที่เคยแท็กคนอื่นต้องทำไงครับ อันนี้น่าจะเป็นเคสที่มาจากการโดนไวรัส Facebook นะครับ เดี๋ยวบังริดมีคำตอบไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับผมบังริดหรือริดแชร์นะครับวันนี้จะมาบอกวิธีการลบโพสต์ลบแท็กที่เคยแท็กคนอื่นไว้เนาะทำอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะนี่จากคุณวิลวัฒน์นะฮะ ไซตานั่นเองนะครับผมนะโอเค ไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะฮะเข้าไปที่แอป Facebook นะครับเข้าไปที่แอป Facebook นะครับผมกดเข้าไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรากดตรงนี้ครับด้านขวาล่างนะครับที่เป็นรูปของโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับกดไปเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นครับกดไปที่นี่ฮะการตั้งค่าโปรไฟล์นั่นเองนะครับกดไปเลยครับผมโอเคแล้วหลังจากนั้นฮะกดไปที่ไม่ต้องแล้วนะเลื่อนลงมาข้างล่างครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะบันทึกกิจกรรมนะครับผมกดไปเลยครับผมแล้วหลังจากนั้นฮะนี่ฮะเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีคลังถังขยะเนาะแล้วตรงส่วนนี้ครับเป็นการจัดการโพสต์ของคุณนั่นเองนะฮะเราก็นี่ตรงนี้เป็น คนที่แท็กเรานะครับว่ามีใครบ้างนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะฮะเราไปกดที่นี่จัดการโพสต์ของคุณครับหลังจากนั้นครับเราก็ดำเนินการได้เลยนะฮะถ้าใครติดไวรัสนะครับบังริดแนะนำนะครับว่าให้เราลองเลื่อนลงมาดูนะครับว่าเราเนี่ยมีเยอะไหมครับนะว่ามีกี่รายการนะครับถ้าสมมุติว่ามีเยอะนะครับ ถ้ามีเยอะนะกดทั้งหมดไปเลยนะครับนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็กด เนี่ยย้ายไปที่ถังขยะได้เลยนะครับนะสมมุตินะฮะเดี๋ยวสมมุตินะบางฤทธิ์จะเอาอันนี้ครับอันนี้เลยนะ สมมุตินะว่าบางฤทธิ์ต้องการจะลบเนี่ยสมมุติว่าไอ้ตรงเนี้ยครับโพสต์เนี่ยไม่ใช่โพสต์ที่บางฤทธิ์โพสต์นะครับอาจจะเป็น ไวรัสนะฮะมันโพสต์เองนะฮะมันก็แท็กคนอื่นไปเยอะไปด้วยนะครับนะวิธีการนะฮะถ้าเราไปนั่งลบแท็กแต่ละคนนะฮะหรือว่าของเพื่อนแต่ละคนที่เราไปแท็กนะครับหรือว่าไวรัสที่ไวรัสไปแท็กนะครับมันจะเสียเวลานะครับดังนั้นนะให้ลบโพสต์นั้นไปเลยนะเพราะว่าถ้าเราลบโพสต์นั้นไปปุ๊บเนี่ยแท็กที่ มีการแท็กเพื่อนเราอยู่ในโพสต์นี้ครับนะมันจะหายไปด้วยนะครับดังนั้นนะลบไปเลยนะให้กดตรงนี้ครับ ให้กดเลือกไปที่รายการนั้นๆนะครับแล้วก็กดไปที่ย้ายไปที่ถังขยะนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีเยอะนะครับก็กดทั้งหมดไปเลยนะฮะแล้วเราก็กดที่ย้ายไปที่ถังขยะเลยครับกดไปเลยครับผมโอเคก็บอกว่าย้ายไปที่ถังขยะใช่ไหมรายการที่ย้ายไปยังถังขยะจะถูกลบหลังจาก30วันโอเคเราก็กดไปเลยครับย้ายไปที่ถังขยะครับแค่นี้ครับผมนะฮะรอสักครู่นึงนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับตอนนี้มันก็จะหายไปแล้วนะครับผมโอเคนะแล้วเราก็สามารถไปที่ถังขยะได้ด้วยนะกดไปเลยครับที่ถังขยะนะฮะถ้าหากว่าเราต้องการที่จะกู้คืนนะเราก็สามารถกดไปที่รายการนั้นครับแล้วก็บอกว่านี่ฮะกู้คืนตรงนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าเราต้องการแบบลบไปเลยนะไม่อยากให้มันอยู่ในเฟซของเราเลยนะเรากดลบไปเลยนะกดลบไปครับแล้วก็กด ยืนยันการลบไปครับผมโอเคเรียบร้อยครับแค่นี้นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งมันก็จะหายไปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเห็นไหมครับไม่มีรายการแล้วเราก็กดย้อนกลับครับ โอเคนะ สมมติว่ามันต้องการลบอีกนะก็ลบอันนี้ไปเลยฮะแล้วก็กดไปที่ย้ายไปที่ถังขยะตรงนี้ก็ได้นะ วิธีการลบนะมันมี2แบบนะครับนะกดตรงข้างหน้าก็ได้ครับแล้วก็กดย้ายไปที่ถังขยะนะหรือว่า เรากดที่3จุดด้านหลังก็ได้นะ กดไปเลยครับนี่เห็นไหมฮะแล้วก็กดไปที่ย้ายถังขยะได้เช่นกันนะครับกดไปเลยเห็นไหมย้ายไปที่ถังขยะครับปุ๊บเหมือนเดิม โอเคนะครับ แล้วเราก็ไปกดตรงนี้ฮะกดที่ถังขยะครับปุ๊บ เพื่อไปดูว่ารายการที่เรากดลบเมื่อกี้คืออะไรนะมีกี่รายการโอเคกดลบ แล้วก็กด ลบได้เลยนะถ้าต้องการกู้คืนก็กดกู้คืนได้เลยนะนี่กู้คืนฮะกดยืนยันการกู้คืนปุ๊บเรียบร้อยครับ แค่นี้นั่นเองนะครับผมนะถ้าใครที่โดนนะฮะให้รีบทำนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยเพื่อนที่โดนไวรัสนะครับมันจะทำให้ไวรัสนั้นไปโพสต์คนอื่นต่อไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่โดนแท็กนะครับผมนะวิธีการง่ายที่สุดนะครับก็คือเราสามารถเข้ามากดจัดการแท็กก็ได้นะแต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาเราโดนเพื่อนแท็กเยอะๆเนี่ยหรือไวรัสที่มันแท็กมาเนี่ยมันแท็กเยอะนะฮะดังนั้นเราก็อย่าไปยุ่งครับ วิธีการเดียวที่ทำได้ก็คือว่าให้ไปแนะนำเพื่อนนะบอกว่าเนี่ยให้ดูคลิปบังริดนะฮะส่งลิงก์บังริดเนี่ยให้เขาดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแก้ไวรัสนั้นได้นะครับแต่ถ้าเขาไม่ทำนะครับ มันก็จะทำการแท็กไปหาเพื่อนคนอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็คนอื่นที่โดนแท็กเนี่ยอาจจะ พลาดไปกดนะครับแล้วหลังจากนั้นพอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ติดไวรัสเลยนะครับผมโอเคนะหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ
บัลลิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค